แต่ดูแล้วฝ่ายรัฐบาลเขาก็ดูไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะทีม support ท่านนายกเนี่ยนะคะลองไปดูทางด้านของคุณอนุทินกันหน่อย เมื่อคืนเนี่ยเขาไปดินเนอร์กันใช่ไหมคะไปดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลเฉพาะกับหัวหน้าพรรคกันเนี่ยนะก็ดูบรรยากาศคึกครื้นกันไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้คุณอนุทินเขาไปเปิดงานนะคะไปพูดนะคะในที่ประชุมในอีสานไลฟ์ไดฟ์เนี่ยนะคะขับเคลื่อนอีสานสู่อนาคต ในฐานะรุ่นพี่ที่รับมือศึกซักฟอกมาแล้ว6 รอบนะเฉพาะตัวของคุณอนุทินเนี่ย คุณอนุทินก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นการสอนเชิงมวยท่านนายกหรือเปล่านะคะแต่ว่าอาจจะเป็นให้การให้คำแนะนำกับท่านนายกนั่นแหละบอกว่าคือการรับมือศึกซักฟอกเนี่ยคืออาจจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีนะอย่าไปหวั่นไหวต่อคำกระแทกแดกดันโดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยที่บางทีมันจะมีวาทกรรมอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาในศึกซักฟอกกันนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านให้สัมภาษณ์ในการประชุมงานอีสานไลฟ์ไดฟ์นะคะขับเคลื่อนอีสานสู่อนาคตที่ศรีสะเกษค่ะ พูดถึงการเตรียมตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะบอกว่าการอภิปรายนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือการอภิปรายทั้งรัฐบาลรัฐมนตรีทุกกระทรวงต้องเตรียมข้อมูลให้กับนายกชี้แจงอยู่แล้วต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะส่วนไหนที่ถูกพาดพิงถ้าจำเป็นก็ต้องช่วยนายกชี้แจงนะคะและที่สำคัญก็คือต้องสนับสนุนให้การไว้วางใจการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเราก็มั่นใจว่านายกเนี่ยจะสามารถชี้แจงได้เพราะว่าเราเป็นคนสนับสนุนข้อมูลต่างๆอยู่แล้วนะคะสำหรับนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็เห็นอยู่ว่าได้ดำเนินการตามนโยบายต่างๆแล้วก็เรานะหมายถึงคุณอนุทินเนี่ยในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องให้การสนับสนุนไว้วางใจนะคะ ทีนี้พอถามว่านายกเนี่ยท่านกังวลประเด็นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการอาจจะมีการพาดพิงไปถึงเรื่องครอบครัวของท่านนายกด้วยเนี่ยนะคะ คุณอนุทินบอกว่าที่นายกกังวลอาจจะเป็นแค่เรื่องกลัวว่าจะพูดไม่เก่งนะคะแต่ ผู้สนับสนุนค่ะฝ่าย support ก็บอกไปแล้วเราเรียนท่านนายกไปแล้วว่าท่านทำงานมา6 เดือนกว่า ครึ่งปีแล้วนะท่านมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะตามลำดับถ้าทุกอย่างอยู่ในเกมเชื่อว่าท่านนายกตอบได้หมดนะคะส่วนบรรยากาศดินเนอร์พรรคร่วมเมื่อวานนี้นะคะคุณอนุทินบอกว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะเราพยายามจะทำให้ความกดดันต่างๆมันลดลงก็คิดว่านายกเนี่ยอาจจะมีความกดดันแต่ก็ต้องทำให้ท่านมีความมั่นใจนะคะแล้วก็มีความพร้อมว่าจะผ่านพ้นการอภิปรายนี้ไปได้ด้วยดีก็เหมือนกับว่าตอนที่ไปดินเนอร์เนี่ยทุกคนต่างก็บอกมีความพร้อมที่จะ support ท่านนายกนะคะลองฟังดูค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของท่านน่ะ ทุกคนเวลา ของผมนี่ครั้งที่6แล้วผมก็เลยบอกว่าครั้งแรกผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราตอบด้วยความมั่นใจเรารู้ที่เราทำงานอะไรเราก็ตอบตามงานที่เราทำแล้วถ้ายิ่ง ทำโดยที่ไม่มี เจตนาที่ ไม่สุจริตเนี่ยก็ยิ่งตอบได้อย่าง ไม่ต้องมีแรงกดดันอะไร
ถ้าพรุ่งนี้ท่านรองจะกำชับที่ประชุมภูมิใจไทยยังไงบ้าง
ควบคุมอารมณ์ให้ดีแล้วก็พูดคุยควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าไป อ่อนไหวต่อ คำพูด กระแทกแดกดันอะไรต่างๆก็ขอให้ ได้อยู่ใน เขาเรียกอยู่ในสาระ ของญัตติของการอภิปรายก็จะไม่ท่านนายกก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ
แหมพอคุณอนุทินพูดแบบนี้ดิฉันเชื่อเลยนะคะว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาทำได้จริงๆนะไม่หวั่นไหวต่อคำกระแทกแดกดันทั้งหลายเนี่ยนะคะนี่เขาเป็นรุ่นพี่ไงถูกซักฟอกมาแล้วต้อง6รอบใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มีการพูดถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วก็กระแสข่าวที่บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยอาจจะใช้เวลาฝ่ายค้าน ลุกขึ้นมาอภิปรายด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะจะเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงเนี่ยนะคุณอนุทินบอกว่า คือพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วท่านก็มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายแต่กรณีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยค่ะอันนี้น่าจะใช้เอกสิทธิ์ความเป็นสสถ้าท่านลุกขึ้นมา ออกมาอภิปรายจริงๆนะคะแต่ถ้าท่านลุกขึ้นมาจริงๆเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่ทางเพื่อไทยเขาก็จะต้องไปดำเนินการจัดการกันเองนะคะ
ด้วย
กับนายกไหมมันมีกระแสข่าวออกมา
อ๋อแต่ท่าน
เหมาะสม
อย่างท่านพลเอกประวิตรท่านเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วท่านก็มีสิทธิ์ที่จะต้อง
เหมาะสมไหมคะ
ที่จะอภิปรายอยู่แล้วนะครับ
แล้วอย่างอาเหลิมอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนพรรคเพื่อไทยด้วยกัน
อาเหลิม
มาใช้เวลากับพรรคพลังประชารัฐ
ถ้าจะพูดอาเหลิมก็คงใช้อภิสิทธิ์เขาเรียกนะเอกสิทธิ์ของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่อง ของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องไปดำเนินการ
ในเรื่องของ
แต่ก็ฟังคุณอนุทินก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะก็ถามเลยมีด้วยหรอมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมด้วยหรอนะคะแต่ก็ย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมมันยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่นะคะมีไม่มีเดี๋ยวเรารอวันจริง
อืม ค่ะ
24-25 ศึกซักฟอกที่จะถึงนี้ค่ะ